สวัสดีค่ะ อ้าว คลิปต่อมาแล้ววันนี้นะ วันนี้ก็อยากจะมาถามว่า อะไรบ้างนะ ในยุคสมัยนี้อะไรบ้างที่ผู้เรียนควรรู้ ไอ้นู่นก็ไม่เหมาะ ไอ้นี่ก็ไม่เหมาะ ใช่ไหม เออ มองแต่ โอ๊ย ย่าใหญ่นี่มองแต่ลบลบลบแต่อะไรที่มันควรล่ะ นั่นแหละนะ คนก็ต้องอยากรู้ใช่ไหมว่าอะไรที่ควร อย่าบอกไม่ดีหมด ควรต้องนำเสนอในสิ่งที่ควรจะทำด้วย ก็เลยคลิปนี้ก็เลยต้องมานำเสนอนะคะ มานำเสนอว่า อะไรที่ควรทำ ย่าก็ไปนั่งคิดนะ ไอ้ตัว receptive ไง อ่านและฟังให้เข้าใจ อันนี้เป็นช่องทางที่คุณรับเข้า ใช่ไหม receptive skill ตัวเนี้ยต้องเน้นอ่ะ ต้องเน้น คือฟังให้เข้าใจใน อันนี้หมายถึง understand the content นะ ไม่ได้หมายความว่าไม่เข้าใจภาษานะ แต่เข้าใจในเนื้อหา อ่านแล้วต้องเข้าใจในเนื้อหานะ แล้วก็ฟังให้เข้าใจในเนื้อหานะ แต่จะไม่เข้าใจเพราะด้วยอ่อนด้อยภาษาไม่เป็นไรเรามีแอปช่วยเหลือ ใช่ไหมคะ มี translation app อ่ะอันนี้ค่อยพูดกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องได้ก็คือ อ่านและฟังให้เข้าใจในเนื้อหา จากนั้นคุณต้องรู้จักคิด คิดวิเคราะห์ สร้างสรรค์ได้ นี่ย่าเน้นมากเลยนะคะ how to think นะ how to think เนี่ยสำคัญเลย เพราะว่าความคิดเนี่ย ถ้าคุณไม่มีความคิดหรือความอะไรอะต้อง create เนี่ย มันจะไปต่อไม่ได้ คุณจะสร้างงานอะไรก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีแนวคิด มี concept นะ มี concept นะมี aspect นะในการที่จะไปต่อ มีผลงานนะมี performance ออกมานะไอเรื่องภาษาตอนนี้เป็นไง ดูจะมีเครื่องช่วยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอตัวผลิตเนี่ย ก็จะผลิตได้ด้วยเครื่องมือ ฟังก็ช่วยใช้เครื่องมือ ผลิตก็ใช้เครื่องมือ แต่อะไรที่ใช้เครื่องมือไม่ได้ คือความคิดนะความริเริ่มสร้างสรรค์ No one can help you ใครก็ช่วยไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ผู้เรียนควรต้องรู้ตรงนี้ เป็นสำคัญ นะ และบอกว่า อุ้ยอะไรอ่ะ เครื่องมือคืออะไรอ่ะ ย่าบอกว่าเฮ้ย ยุคนี้ เราต้องบอกให้ผู้เรียนเนี่ย รู้วิธีการใช้เครื่องมือ ใช่ไหม เครื่องมือในการแปลภาษาอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ย่าก็ไปเปิดดู มีเครื่องมือเยอะแยะมากมายเลย ทันสมัย นะ เนี่ย ลองดู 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 ลองดูนะ นี่ สำหรับอันนี้เป็นไง เป็นเครื่องแปลนะคะ ไร้สายหรือใส่หู ก็จะทำให้คุณเข้าใจและในสิ่งที่คุณไปฟัง คุณไปสัมมนา คุณไปประชุมเนี่ย คุณใช้สิ่งเหล่านี้ได้นะคะ นี่ อันนี้เป็นการประชุมออนไลน์นะคะ ในห้องนะคะ มีห้องผู้แปลห้อง นะ เขามีระบบอะเยอะแยะมากมายที่เป็นตัวช่วยนะคะ ทันสมัยค่ะ อันนี้ก็เป็นอะไรอะไฮเทคโนโลยีนะ ชุดแปลภาษาไร้สายนะคะ มีอะไรอีก โอ้ เยอะแยะนะคะ คุณไปเปิดดูได้เลย พวกนี้เป็นพวก tools นะ เป็นเครื่องมือที่จะช่วย นะคะ เป็นที่จะช่วยในการเรียนรู้นะคะ ย่าเลยมองว่า เอ้ย สิ่งหนึ่งที่เราควรต้องบอกผู้เรียนก็คือว่า คุณลองไปเรียนรู้พวกแอปต่างๆเหล่านี้ แอปในการแปลหรือว่า tools ที่ใช้นะคะ วันใด นะคะ ถ้าเรา create อะไรแล้วเนี่ย ต้องการที่จะ เผยแพร่นะคะ เผยแพร่ให้ public รับรู้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดเราเป็นคนที่ใช้ tools พวกนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย เราก็ไม่ต้องกลัวแหละ นะคะ เราก็ไม่ต้องกลัว เราก็สามารถในการที่จะ ถ่ายทอดนะ ถ่ายทอด เขาเรียก knowledge transfer นะ ไปสู่ public ได้อย่างสบายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งเนี่ย เราจะต้องให้ผู้เรียนเนี่ย รู้ทันเทคโนโลยี เราต้องรู้ทันเทคโนโลยีว่ามันมีอะไรบ้าง ตอนนี้ โลกไปไกลแค่ไหนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไม่กล้า เขานึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ภาษาอังกฤษอยู่อย่างนั้นแหละ นะคะ เนี่ยย่าก็มีเรื่องเล่าเนี่ยว่า การละครั้งหนึ่งเนี่ย นะคะ ย่าจะเล่าว่า ชาวต่างชาติ น่าจะมาจากองค์กร ระหว่างประเทศ เขามา เยี่ยม หน่วยงานเรา นะคะเขาต้องการความรู้จากเราอะนะคะอยากเรียนรู้จากเรา แต่เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย ไม่ได้ภาษาอังกฤษนะเขารับรู้มาอย่างนั้น เชื่อไหมว่าเขาเนี่ย need มากขนาด เขาเอาตู้ นะคะเหมือนเป็นห้องอย่างที่เห็นเนี่ยเขามีห้อง interpreter นะคะมีห้องของสำหรับผู้แปล แล้วในครั้งนั้นเนี่ย ย่าก็ไม่รู้ ย่าถูก assign ให้ไปเป็นผู้แปลในครั้งนั้น ย่าต้องเข้าไปในตู้นี้ นะคะก็จะมีไมโครโฟนมีอะไร ย่าก็จะฟังว่าเขาพูดอะไรแล้วก็แปล นะคะแปลแล้วก็กลับไปที่หูฟังของ ชาวต่างชาตินั้น เนี่ย ย่าถึงบอกว่าวันใดถ้าเขา need you มากๆ เขาจะตั้งใจฟังคุณเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องเป็นบุคคลที่ อะไร น่าสนใจอ่ะ interesting person วันใดโปรเจกต์ของคุณมัน interesting แล้วเนี่ย รับรองได้ทุกอย่าง คนพวกนั้นจะลุมเรา ไม่ต้องกลัวเลย เพราะเขากระหายที่อยากจะรู้ กระหายที่อยากจะรู้นะคะ แต่ถ้าเราสามารถทำได้นะคะด้วยการเตรียมการอย่างครบถ้วนมันก็ดี นะคะมันก็ดีมันก็จะเป็น ภาพลักษณ์ที่ดีด้วยนะคะมันก็เป็นการดีละนะคะถ้าเราสามารถ นะ แต่อย่าเป็นกังวลจนเกินกว่าเหตุ ฉันไม่รู้ภาษาอังกฤษก็ไม่คิดอะไรเลยไม่ใช่นะคะไม่ใช่ ไม่รู้ภาษาอังกฤษ อย่างดีก็ไม่ตายหรอก นะคะก็ไม่ตายหรอก คุณต้องคิด โอ้ยฉันไม่เป็น international ไม่จริงนะคะนะตรงนี้ดีกว่า how to think how to create นี่แหละสำคัญ ถ้าคุณไม่มีอะไรในหัวเนี่ย คุณไม่สามารถจะผลิตหรือสื่อสารอะไรออกไปได้แน่นอน อย่างแน่นอน คอนเทนต์ไม่มี นะคะ ตรงนี้สำคัญ สิ่งแรกคุณต้องรับเข้าเยอะๆรับเข้าเยอะๆ แล้วก็มา criticize หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องเป็นคนรู้จักคิด แล้วถึงจะผลิตได้ค่ะ นะคะ แล้ว แอปมีอยู่เยอะแยะทั้งแอปทั้ง tools เรียนรู้ที่จะใช้มัน นะอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะนั้น ไม่ต้องกลัวค่ะ นะเรา ควรต้องเปิดกว้างนะคะเปิดกว้างเพื่อให้รับรู้ว่าโลกมันไปถึงไหนแล้วนะ ย่าเป็นตั้งแต่เข้าไปอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเป็น interpreter แบบสมัยโบราณอะไรเงี้ยในขณะนี้เป็นไงไม่ เขาเรียกอะไรอะไร้สายอะไรกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้สอนนะคะก็ควรต้องเปิดโลกทัศน์ เปิดโลกทัศน์แล้วก็ปรับวิธีการให้มันเข้า กับยุคสมัยด้วยค่ะนะคะ ผู้เรียน เน้นให้ผู้เรียนอะไร รับให้ดีแล้วก็คิดให้เป็น ใช้เครื่องได้เก่ง พอไหมคะ3อย่างนี้เนาะ โอเคค่ะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ